มาละ
เนี่ยสายส้ม อุ้ยเห็นไหม
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
นายกระวัง
นายกต้องระวังระวังนะคะเดิน
นายกระวังเดินระวังสะดุดหลายรอบ
ไปก่อนครับ
ไปไหนอ่ะ
อ๋อ
นายกตอนนี้มีกระแสพูดถึงเรื่องยุบสภา
นายกครับ
พระราชทานรางวัลนะ
อ่า
อ๋อ
สมเด็จพระเทพรัตน์นะ
นายกคะช่วยพูดเรื่องของการยุบสภาให้ชัดเจนจากเสียงนายกเองว่า
นิดนึงค่ะ
ถ้ายังกฎหมายลูกไม่เสร็จน่ะก็คือว่าหลังกฎหมาย
ไม่มีไม่มี
กฎหมายลูกเสร็จก็ไม่ยุบใช่ไหมคะ
ลูก ค่อยว่ากันหรือว่าคือจะอยู่จนประชุมเอเปกเสร็จใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีการยุบ ก็สุดแล้วแต่
อ่า
นะสถานการณ์ก็ว่าไปนะการเมืองก็ว่าไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ใน เรื่องอะไรล่ะเป็นไปตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญของเรานะบ้านเมืองมันมีปัญหาเยอะแยะที่เราแก้ไข ก็อยากให้ไปดูว่าเราแก้อะไรไปแล้วบ้างอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่มันค้างคามาเดิมในอดีตเราก็แก้ไปเยอะนะ ใหม่เราก็เดินหน้าไปเยอะนะประเทศนะการลงทุน การหารายได้ใหม่เข้าประเทศในเรื่องต่างๆเหล่านี้เราก็ทำทั้งสองทางนะ ถ้าแต่ปัญหามันตีกันทุกวันทุกวันมันก็ไปไม่ได้อะนะเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือปัญหา แล้วก็ต้องดูว่าปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยมันทับซ้อนกัน มากน้อยเพียงใดและนายกก็แก้ไขมาตลอดทุกเรื่องนะ คือการดูแลพี่น้องประชาชน ที่มีน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจของนายกนะว่าทำไงเขาจะยั่งยืนนะ มันต้องแก้ทั้งระบบให้ได้มันต้องเข้าใจตรงนี้นะว่านายกมีสองบทบาทด้วยกันบทบาทแรกคือการบริหารงบประมาณแผนการต่างๆใช่ไหมแต่ที่สองนายกก็ต้องรักษา สถานภาพการเงินการคลังด้วยเป็นตามกฎหมายที่ประกาศนายกก็ต้องระวังที่สุดนะการใช้จ่ายงบประมาณเพราะมันมีสองบทบาทเลยใช่ไหม คือถ้าใช้อย่างเดียวมันก็อีกเรื่อง นายกต้องดูตรงนี้ด้วยเมื่อเช้าเตรียมพูดตรงนี้ไปแล้วนะ เราจะดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างไรนะก็ต้อง ดูวงเงินที่มีมันเกินที่มีอยู่นะก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหานะ เรื่องน้ำมันก็ขอร้องเถอะขอให้ช่วยค่ากันไปก่อนในช่วงนี้นะเราก็เต็มที่แล้วล่ะนะ หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นภาษีต่างๆก็ต้องคำนึงถึงว่าภาษีจะไปใช้อย่างอื่นด้วยช่วยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าภาษีตรงนี้ไม่ใช่แค่ตรงนี้ไม่ใช่ภาษีทั้งประเทศต้องใช้ในกิจการอื่นด้วยนะ ยกทำพยายามที่สุดแล้วล่ะไม่ให้ผิดกฎหมาย ไม่ทุจริตไม่อะไรต่างๆนะถ้าเจอก็ลงโทษนั่นเองนะ
วันที่ 3นี้พร้อมไปใช่ไหมคะพรรคร่วมรัฐบาล
อันนั้น
ก็เชิญถ้าไปได้ก็ไปเนาะ
นายกจะอยู่ให้ครบ
ไม่เข้าใจว่าวันนี้ฝ่ายค้านเขาบอกว่าเสถียรภาพของรัฐบาลค่อนข้างจะงอนแง่นอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องเงินตรงไหนอะ
ดูไม่แข็งแรง
วิเคราะห์ไปเองมะ
นายกก็คือว่าจะอยู่ให้ครบเทอมเลยใช่ไหมตั้งใจไว้อะ
ท่านนายกยังพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ปีหน้า ฮะ
พลังประชารัฐไม่ไปพรรคสำรอง
ท่านนายกเองจะมีเซอร์ไพรส์อะไรในวันรับร่วมพรรคร่วมไหมคะ
วันที่ 3 ประกาศที่จะเป็นนายกของพรรคพลังประชารัฐนะ
เพราะตอนนี้ ประชาชนที่ศรัทธาท่านนายกเนี่ยก็ยังอยากเห็นความชัดเจนของท่านนายกอะค่ะ
หัวชน
ก็ชัดเจนนี่ไงก็ชัดเจนอยู่นี่ไง
พลังประชารัฐไม่ไปพรรค
ค่ะ
ก็ยังไม่ไปที่ไหน
สำรองเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้ว
ก็คือว่าวันนี้ท่านนายกเริ่มมองที่จะลงพรรคการเมืองไหนหรือยังคะ
ไม่บอก
ก็คืออยู่พรรคเดียวกับนี่เลย
ก็ไปลุงป้อมกันแล้วกัน
โอเคค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาลูกผมลงไปลงเนี่ยเป็น TikTok เนี่ยใครวะ
เอาออกไปแล้ว
นายกรักษาสุขภาพหน่อยเดินเข่าอ่อนหลายรอบแล้ว
ไม่นายกอะ เห็นไหม สะดุดหลายเรื่อง
ใจร้อน
อ๋อแบบว่าคิดหลายเรื่อง
ไปข้างหน้าแล้ว
คือคิดหลายเรื่องใช่ไหม
ที่ต่อจะไปงานนี่ไง
อ๋อ โอเค ครับ เอาออกไปแล้ว
นายกรักษาสุขภาพหน่อยเดินเข่าอ่อนหลายรอบแล้ว
ไม่นายกอะ เห็นไหม สะดุดหลายเรื่อง
ใจร้อน
อ๋อแบบว่าคิดหลายเรื่อง
ไปข้างหน้าแล้ว
คือคิดหลายเรื่องใช่ไหม
ที่ต่อจะไปงานนี่ไง
อ๋อ โอเค